เป็นรีวิวที่เราไม่ได้เสียเงินสักบาท แต่ทำให้เรามีชื่อเสียงขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ ดังนั้นเวลาเราสร้าง ถ้าเราจะทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเนี่ย เราต้องพยายามคำนึงถึงว่าจะทำยังไงให้มันเหนือความคาดหวังของเรา เขามาแล้วเขาต้องเจอสิ่งที่มันดีกว่านะคะ มันมีองค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบนะเป็นตัวปัจจัยนะคะ อันนี้คือการทำพวก conversation นะคะ แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์นะคะกับลูกค้าอันนี้สำคัญมากนะคะ อย่างเช่นถ้ามันเป็นการซื้อขายสินค้าออนไลน์ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีการถามว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า ข้าวหุงขึ้นหม้อไหมคะ รับประทานแล้วนุ่มไหมคะ มีอะไรที่อยากจะให้คำแนะนำติชมไหมคะ หรือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะกลับไปมีการอะไรลดราคาสำหรับการให้จุดเช็คอินนะคะ พอเช็คอินปุ๊บเนี่ยมีส่วนลดมีอาหารมีชุด gift set ให้ด้วยนะคะอะไรเงี้ยลักษณะแบบนี้มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะ มันทำให้รู้สึกประทับใจอีกเดี๋ยวกลับมาอีกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวกลับมาซื้ออีกแน่ๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการหลายๆท่านนะคะ เริ่มทำแล้ว แถมทำกันค่อนข้างแบบจริงจังด้วยนะคะ สังเกตดูเวลาถ้าเราไปซื้ออันไหนเสร็จปุ๊บ แล้วลูกค้าไม่ประทับใจ ด้านลบมันจะเกิดขึ้นในโซเชียลในทันทีนะคะ และอีกอย่างนึงก็คือข่าวในด้านลบของโลกโซเชียลเนี่ยมันกระจายไปไวมาก ไวกว่าด้านดีนะคะ ดังนั้นเราก็ดังเหมือนกัน แต่ว่ามันจะดังในทางคนละทางกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะคะ ของการที่จะทำให้ลูกค้ามาติดเราจริงๆเนี่ย คืออย่าทิ้งเขานะคะ เหมือนกับบางผู้ประกอบการบางคนคือเขามาแล้วแหละ มาใช้บริการเรามาซื้อสินค้าเรา ซื้อไปแล้วก็แล้วไปจบ คุณซื้อเราแล้วอะโอเค เราไม่ดูแลคุณแล้วนะ ในทางกลับกันค่ะ แค่เราลองทักไปถามเขาว่า สมมุติถ้าไปมาเที่ยวของเราแล้วเนี่ย อยากให้เราเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของเราไหม มาอีกไหมคะเนี่ยพอถึงฤดูหนาว ฤดูเดียวกันกับปีที่แล้วที่เขามาอีกไหมคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ มันทำให้ลูกค้ามันเกิดความประทับใจโหเราไปมาตั้งปีหนึ่งแล้วเขายังคิดถึงเราอยู่เลย แล้วอีกอันนึงก็คือการจำลูกค้านะคะจำได้ว่าเขาชอบอะไร เขาซื้ออะไรแล้วเขาทำไมถึงซื้อแบบนี้ หรือบางคนเนี่ยเขามาซื้อสินค้าเราเพราะเขาเป็นโรคอย่างหนึ่งโรคประจำตัวอย่างเงี้ย เราก็ใส่ใจดูแลเขาเป็นพิเศษ อันนี้คือวิธีการที่รักษาฐานลูกค้า ซึ่งคนไทยเนี่ยจะได้เปรียบนะคะ เนื่องจากว่า คนไทยเนี่ยจะมีสภาพจิตใจที่เป็นแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะคะ ดังนั้นการรักษาฐานลูกค้าคนไทยเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่าต่างประเทศเยอะเลยนะคะ การจำเขาให้ได้ ทีนี้ครูก็มีตัวอย่างของการทำพวกคอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อหาที่จะลงไปบนโลก ออนไลน์นะคะ หรือว่าสื่อพวกสื่อโซเเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเอามาให้ดูนะคะมันเป็น 5 วิธีการ 5 step by step นะคะ 5 step by step ที่สามารถจะสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาได้ง่ายนะคะเราอาจจะชอบกังวลที่ว่าเราอาจจะดูแบบว่าเป็นความรู้สึกดูถูกตัวเอง อาจจะไม่แบบไม่ทันวัยรุ่น เราทำยังไงให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยมันดี แต่อย่าลืมไปนะคะว่าวัยรุ่นไม่ใช่ลูกค้าของเราเสมอไป เราต้องดูด้วยว่าลูกค้าเราอาจจะเป็นวัยเดียวกันกับเรานี่แหละ ดังนั้นการทำคอนเทนต์คือการที่สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยความเข้าใจลูกค้าเรานั่นเอง นะคะ เราต้องมองให้ออกว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือกลุ่มนี้แหละ เราน่าจะเข้าใจเขานะนะคะ คือการสร้างเนื้อหาที่ทำให้เขาเนี่ยหยุดแล้วก็อ่านเรานั่นเองนะคะ อันแรกเลยนะคะ เราต้องดูเป้าหมายในการทำคอนเทนต์นั้นๆนะคะ เป้าหมายมีทั้งหมด 5 อัน 5 ข้อ 5 ประเภทนะคะ เราทำคอนเทนต์นี้เพื่อให้ลูกค้า รับรู้แบรนด์เรา รับรู้ตัวตนเรา หรือเราทำเพื่อเพิ่ม lead นะคะ หรือเราทำให้เกิด cycle คือ ซื้อซ้ำมาซื้อบ่อยๆ ซื้ออีก หรือเราทำเพื่อเป็นการลดต้นทุนทางการตลาด หรือเราทำเพื่อเพิ่มยอดขายนะคะ ถ้าไปทำการยิง ad ผ่านเพจ Facebook เนี่ย มันจะมีจุดประสงค์ ของการยิงในครั้งนั้นด้วยนะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการยิงเพื่อสร้างแบรนด์ตัวเนี้ย จะเน้นแค่การรับรู้ ไม่เน้นการซื้อ แต่ถ้าเรายิงโดยเราตั้งเป้าหมายว่าเพิ่มรายได้ อันนั้นคือเน้นในเรื่องของให้เขาเห็นแล้วซื้อด้วย นึกภาพออกไหมคะ ดังนั้นเวลาเราทำคอนเทนต์เราต้องระบุด้วยว่าโพสต์เนี้ย เราจะโพสต์บนโซเชียลเนี่ย โพสต์เพื่ออะไร เพื่อขายไหม เพื่อจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ จัดโปรโมชั่นซื้อ 3 แถม 1 แสดงว่าเราต้องการให้เขาซื้อ ซื้อแล้วซื้ออีกกลับมาซื้อบ่อยๆ ถูกไหมคะ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของการทำคอนเทนต์ ต้องดูให้ออกว่าเราจะโพสต์ครั้งนี้เพื่ออะไรหรือโพสต์เพื่อเป็นเรื่องราว story ให้ลูกค้ารับรู้เฉยๆว่าเรายังอยู่ เป็นเรื่องราวธรรมดาธรรมดานะคะ นะคะ การสร้างโพสต์ หรือว่าการทำคอนเทนต์เพื่อสร้างการรับรู้นะคะ อันนี้จะต้องมีการวัดผลนิดนึงว่าคนเข้ามาดูโพสต์เนี้ยเท่าไหร่ กดไลค์กดแชร์ไหม คนมองเห็นโพสต์เนี้ยเท่าไหร่ อันนี้คือข้อดีของเพจนะคะ มันสามารถทำการวิเคราะห์ได้ด้วยว่าคนที่เข้าถึงโพสต์ของเราเนี่ยมีกี่คน นะคะ อันนี้คือข้อดีของการทำเพจเลย เพจ Facebook มันจะทำให้เรารู้เลยว่าคนเข้ามาดูโพสต์เนี้ยของเรามีทั้งหมดกี่คน เราพึงพอใจกับปริมาณคนที่เข้ามาดู โฆษณาตัวนี้ของเราไหมนะคะ อันนี้คือลักษณะของการวัดผล อย่าทำคอนเทนต์ด้วยกันที่เราไม่ได้วัดผลเลยว่าไอ้สิ่งที่เราโพสต์ไปเนี่ยคนสนใจมากน้อยแค่ไหน ปล่อยมันไปเถอะ โพสต์ไปเรื่อยๆ ขอให้ โพสต์ครูบอกว่าโพสต์ยังไงก็ได้ให้ลูกค้าจำอย่านะคะเราต้องวัดผลตัวเองด้วยว่า ลูกค้าจะชอบไหมลูกค้าเข้ามาดูโพสต์เราหรือเปล่านะเพื่อครั้งหน้าเราจะได้ปรับปรุงได้นะคะว่าจะทำยังไงมันจะต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ลูกค้าเข้าถึงโพสต์เราได้มากที่สุดแสดงว่าครั้งนั้นเนี่ยเป็นการสร้างคอนเทนต์ที่ถูกใจลูกค้าที่สุดอันนี้มันจะทำให้เราสามารถพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคอนเทนต์กลายเป็นนักการตลาดที่ดีในอนาคตได้เลยอันนี้คือข้อดีของการวัดผลนะมันทำให้เรารู้หลายๆอย่าง นะคะตัวที่2คือการโพสต์หรือว่าการทำตลาดการทำคอนเทนต์ด้วยการเพิ่ม lead generation ตัวนี้คือการสร้างฐานรายชื่อนะคะ ต้องวัดผลเช่นกันนะคะมี conversion rate ไหมมีปฏิสัมพันธ์หรือเปล่านะคะเหมือนเมื่อกี้ อาจจะวัดผลมาแค่ว่าลูกค้าเข้ามาดูเท่าไหร่ลูกค้าเข้าถึงโพสต์นี้เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นการเพิ่ม lead เนี่ยจะต้องดูด้วยว่าเอ้ย อ้าว ลูกค้ามี conversation ไหมอย่างเช่นมีการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หรือ มีการเปลี่ยนพอเห็นโพสต์นี้เสร็จปุ๊บทักแชทหาเราเลยนะคะพอเห็นโพสต์นี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมีการติดต่อเราในทันทีอันนี้คือลักษณะการวัดผลในการเพิ่ม conversation นะคะโพสต์ของเราสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้ไหมนะคะ มี email list ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มจำนวน traffic นะคะเข้ามายังพวกหน้าเพจ ต่างๆนะคะซึ่งการทำตัวนี้จะอยู่ในหน้าของการทำเว็บไซต์เนาะพวก email list ต่างๆพวกนี้จำเป็นที่จะต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง อันนี้คือข้อดีของเว็บไซต์ส่วนหนึ่งก็คือมันสามารถได้ข้อมูลต่างๆที่คนของคนเข้ามาดูเว็บไซต์เราเนี่ยได้ชัดเจนมากกว่าพวกเพจ Facebook นะคะหรือแม้แต่พวก LINE แอดพวกนี้นะคะดังนั้น ผู้ประกอบการนะคะเขาจึงมีเว็บไซต์เพื่อเป็นตัวสำรองว่า มันเหมือนเป็นช่องทางติดต่อที่มันน่าเชื่อถือสุดแหละเพราะว่ามันมี domain name ที่ลูกค้าสามารถจะเข้าไปหาตัวผู้ประกอบการได้จริงๆนะคะถ้าเป็นไปได้ครูก็อยากให้ทุกคนมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง นะคะการทำ cycle ให้ในการซื้อให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะในการสร้างคอนเทนต์ให้ความรู้กับกลุ่มผู้มุ่งหวังนะคะมันเหมือนกับ คอนเทนต์ของเราเนี่ยอย่าพยายามโพสต์ขายทุกโพสต์ ลูกค้าเข้ามาอ่านหน้าเพจเรา10โพสต์ขายทุกโพสต์เลยถามว่าลูกค้าจะเบื่อไหมคะ ไม่เอาแล้วไม่เข้ามาแล้วเข้ามาทีไรก็มีแต่ขายขายขายดังนั้นพยายามสร้างเขาเรียกอะไรกระตุ้นการซื้อด้วยการใช้เรื่องราวอื่นๆนะคะที่นอกเหนือจากคำว่าขายขายขายมันเหมือนเป็นการขายทางอ้อมนั่นเองนะคะในขณะเดียวกันเราก็ให้ความรู้เขาไปด้วยนะคะว่ากินของเรา มันจะเป็นยังไงมันผลิตมาจากอะไรเพราะบางคนเนี่ยลูกค้าไม่ได้เก่งนะคะยิ่งเรียนสูงๆเนี่ยไม่ได้เก่งไปทุกคนนะคะบางคนแทบจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตรของเราเลยรู้แต่ว่ามันเป็นผลผลิตหลักนะคะรู้แต่ว่าเขาเหนื่อยนะกว่าเขาจะปลูกได้ดังนั้นเราต้องให้ความรู้ว่าเฮ้ยมันกินของเราเนี่ยมันจะดียังไงบ้างมันได้อะไรบ้างจากการที่รับประทานสินค้าของเรานะคะ การสร้างคอนเทนต์แบบเปรียบเทียบอันนี้ก็ค่อนข้างใช้เยอะแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ในกลุ่มพวกเครื่องสำอาง นะคะ ขั้นตอนที่2นะคะมันจะ อยู่ในส่วนของการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจกลุ่มเป้าหมายนะคะจุดสำคัญของการทำตลาดจริงๆก็คือการเข้าใจลูกค้านั่นแหละค่ะ ทำยังไงให้เรารู้จักลูกค้ามากที่สุด ลูกค้าของเราเนี่ยคือใครอย่างเช่นคนแต่ละกลุ่มกลุ่มสูงวัยกลุ่ม วัยรุ่นหรือกลุ่มผู้มีเงินกับไม่มีรายไม่มีเงินเนี่ยแตกต่างกันมากโดยเฉพาะพฤติกรรมการซื้อนะคะดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่าสาเหตุที่เขาซื้อสินค้าซื้อผักออร์แกนิกราคาแพงๆเนี่ยเขาซื้ออะไร นะเขาซื้อผักเหรอไม่เขาซื้อกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานไม่มีสารเคมีอันนั้นคือสิ่งที่ลูกค้าซื้อนะคะเพราะเขายินยอมที่จะจ่ายแพงกว่าเพื่อแลกกับสิ่งที่ดีกว่าในขณะเดียวกันถ้าเราขายตามผักตามตลาดสดเนี่ยเราขายผักออร์แกนิกได้ไหมราคาแพงๆเปรียบเทียบกับร้านยายข้างบ้าน ไม่ได้แน่ๆนะคะอันนี้คือลักษณะของการทำความเข้าใจกลุ่มลูกค้าของเราว่าคนที่ซื้อเนี่ยเขาซื้ออะไรจากเราแน่ๆนะคะ เขาจะต้องมีปัญหาก่อนแล้วเขาถึงซื้อนะคะขั้นตอนแรกของลูกค้าเลย โดยปกติแล้วเนี่ยคนทุกคนนะคะจะมี กระบวนการซื้ออยู่ทั้งหมด6ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกเลยเขาต้องมีปัญหาก่อนเขาถึงหาซื้ออย่างเช่นปกติเขากินผักทั่วไปอะค่ะกำละ5 บาท10 บาทกินแล้วมันรู้สึกว่าไม่โอเคเป็นการสะสมสารพิษในร่างกายเขาก็เลยหาซื้อผักออร์แกนิกที่มันปลอดสารเคมีจริงๆอันนี้คือเขามีปัญหาถูกไหมคะเขารับรู้แล้วแหละว่าเขามีปัญหาเขาถึงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าวิธีการกินนะคะกินผักยังไงให้มันได้ประโยชน์ พอมันได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาถึงจะทำการประเมินทางเลือกอันนี้สำคัญ เพราะว่าคนขายผักออร์แกนิกไม่ได้มีเจ้าเดียวในตลาดใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นขั้นตอนสำคัญที่ลูกค้าเนี่ย search ในโลกของอินเทอร์เน็ตนี่คือจุดที่ทำให้เราต้องพยายามหา keyword ให้เราเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับแรกเพราะลูกค้าจะเข้าไปเว็บไซต์หรือว่าหลายๆช่องทางที่เพจที่มันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนเสมอนะคะดังนั้นเราจะเป็นทางเลือกแรกแล้วเขาถึงตัดสินใจซื้อ นะคะพอมีการซื้อขายเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะประเมินว่าหลังจากซื้อขายแล้วสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ